สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เราจะมาย้อนเกมเก่าของเครื่อง PlayStation 1 กันนะฮะกับ Star Wars Episode 1 นะฮะ Poison Lens นะฮะ ก็เกมนี้เก่ามากนะฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยใครที่เป็น Member Plus ระดับ Deluxe ก็สามารถดาวน์โหลดใน Catalog Classic Game ได้ นะครับ อันนี้ผมเล่นบนเครื่อง PS5 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยก็แล้วกันนะ ภาคนี้เนี่ยเคยเล่นบน PS1 สมัยนั้นนะฮะ ก็ จำได้ว่าเล่นจบอยู่นะ แต่รู้สึกจะใช้ Action Replay หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คิด ว่าใช้อ่ะเพราะว่า
I have a bad feeling about this.
ไอ้บอสอะโคตร ยากเลย
Feeling serve you well, Obi-Wan. But don't let them cloud your judgment.
นี่ครับ ก็
What is your plan, Qui-Gon?
เสียงภาคน่าจะต้นฉบับหมด เลยมั้ง
When the Trade Federation Viceroy arrives, we must convince him to leave the system.
เนี่ย กราฟิกก็จะ ดูเป็นโคตรเหลี่ยมนะฮะ <laughs> สมัยนั้น
Will they agree to leave?
กี่ปีแล้วอ่ะ 20-30 ปีได้แล้วนะ
The Viceroys are cowards. This meeting will be short. Still, be prepared for the unexpected.
แต่ผมชอบ เสียงซาวด์แทร็กนะฮะ เกมมันก็ทำเสียงดีอยู่
Welcome.
ตามเนื้อเรื่องเลยนะใครเคยดูหนัง
I am TC-14, Protocol droid, servant of the Trade Federation.
มาก็จะเข้าใจ นี่ เฮ้ย อย่าเพิ่งนะ มุมกล้อง <laughs> โอ้ย อย่าเพิ่งมุมกล้องแปลกๆ แล้วมันใช้ดาบตีชาวบ้านได้หมดเลยมั้ง
Something is amiss here.
นี่ไงใช้ดาบตีได้หมดเลยอ่ะเกมเนี้ย อย่าเพิ่ง มุมกล้องแม่งแปลกๆว่ะ
The room is brimming with poison gas.
ไม่ได้เล่นมานานนะฮะ มุมคือใช้อนาล็อก อย่าเพิ่งนะ
It appears as if the Trade Federation is preparing to attack Naboo.
กดกันได้ป่าวะ ถ้ากด L กด R1 ก็คือจะล็อกอยู่กับที่ โอ้มุมกล้อง <laughs> มุมกล้องแบบมองยากอะ กดสี่เหลี่ยมคือฟันเลย สามเหลี่ยมใช้ฟอร์ด
If we can reach the hangar bay, we may find a way to escape.
กด L อ๋อ คือหยิบอาวุธ LR LR2 คือเปลี่ยนอาวุธ
We will need all the equipment we can find if we are to escape the ship alive.
รู้แล้วกำลังศึกษาปุ่มอยู่ใจเย็นอาจารย์ แต่มุมกล้องไม่ดีอ่ะ อันนี้อะไร มุมกล้องไม่ได้เลยอ่ะ คือ มันไม่สามารถปรับลงมาได้ไง <laughs> ปรับได้แค่ซ้ายขวา นะฮะ โอ้โหเวียนหัวเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้อายุเยอะแล้วด้วย อ่ะไป เก็บดาบ เนี่ย
Find a way to open this door and hurry!
ตีได้หมด เลย ตีได้หมดเลยจุดเด่นเกมเนี้ยผมชอบเลยสมัยนั้นตีชาวบ้าน <laughs> ไปตีพวกโจรตีชาวบ้านบางทีแม่งสู้เราด้วยมั้ง สำรวจป่ะ สำรวจไงอ่ะ อ๋อกด O กด O สำรวจโอเค
The door is open. Let's go.
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่มีไอเทม เลือดเต็มแล้วกด O คือสำรวจ อันนี้กดไม่ได้แล้วแล้วเมื่อกี้ล่ะ โอ้ อ๋อถ้าใช้ปุ่มเดินก็จะเดินฮะไม่วิ่งแต่ถ้าใช้อนาล็อก คือจะวิ่งด้วย อ๋อนี่สำรวจได้หมดเลยใช่ไหมนี่ไง นี่ไงมีปืน แล้วก็กด เนี่ยกด LR เพื่อที่จะเปลี่ยนอาวุธ LR2 นี่ไอ้พวกถังขยะ จุดเด่นของผม <laughs> จุดเด่นของเกมนี้คือตีชาวบ้าน นี่สำรวจได้ อ๋อนี่ไงเจ้าหญิง เจ้าหญิงชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว เดน่าอะไรเดน่าวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว โอเคอันนี้วิ่ง ขอสำรวจอีกรอบหนึ่ง นี่ไง อะไรอะ ลูกบอล ปิงอัพ ระเบิดเหรอน่าจะระเบิด ข้างในมีอะไรปะอ๋อเลือด อ๋อเลือดเราเต็มแล้วโอเค อ๋อเนี่ยถ้าอย่างนี้คือธรรมดา ถ้าใช้อนาล็อกวิ่งแล้วยากฮะใช้อันนี้ดีกว่าโอเค กด R1 วิ่งเร็วด้วยโอเค ไม่งั้นมันหมุนไวเกินฮะใช้อนาล็อกอะไรอะเฮ้ยไอตัวนั่นป่ะ เฮ้ยไอตัวนี้เราต้องหนีป่ะ ใช่ป่ะ อาจารย์ไปไหนแล้วอะนั่นป่ะอาจารย์ อ๋อ
Don't hurt me. I am only following orders.
Don't hurt อย่าทำร้ายมัน Excuse me but I must go อ่ะนี่ก็แล้วกัน
Excuse me, but I must be going.
ตอบช้า <laughs> เนี่ยไอ้นี่ไอ้หุ่นพิฆาตอ่ะเอ้ยนั่นไงมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว หุ่นพิฆาต มุมกล้องไม่ได้เลยเนี่ย เริ่มปวดหัว เฮ้ย นี่ไง ไปทางไหนอะ ทางนี้ปะ นี่อ๋ออาจารย์อยู่นี่อ้าวอาจารย์เดินติดบั๊ก
Be careful, Obi-Wan. I need more room to fight. Be careful, Obi-Wan. I need more room to fight.
โอเค
Be careful, Obi-Wan. I need more room to fight.
เปิดนะ เฮ้ยถ้ามีที่เติมเลือดอะเปิดยังไงอะ ไม่เห็นเปิดเลย ไปเลยก็แล้วกัน มาแล้วคุณพิฆาต ในหนังก็สู้ไม่ได้ในเกมก็สู้ไม่ได้ เฮ้ยเราโดนด้วยเราโดนด้วยถอยก่อนเดียว ตีได้หมดเลย เฮ้ยเลือดเราลดนี่หว่า เลือดเราลด เอาตายเลย โหลดเกม เช็ค memory no อ๋อ no episode อย่าเพิ่งมันใช้นี่ได้นี่ ย้อนเวลาฮะ นี่เรามีความสามารถในการย้อนเวลา แล้วเราจะไปทางไหนอะ เราจะไปทางไหนวะ อย่าเพิ่งให้กูไปทางไหนเนี่ย ในหนังก็ต้องหนีไง เฮ้ยไปไหนอะเนี่ยจะตายอีกแล้วโอ๊ย เอ้า เอาลงมาใต้ดินเฉยเลยที่ทิ้งขยะเหรอ ไปไหนอ๋อนี่ไงยานเอาอ๋อยานตามเนื้อเรื่องไงยานของเราโดนระเบิดนะฮะ แล้วไควกอนอยู่ไหนเนี่ยอาจารย์ เอาเฮ้ยปล่อยสายฟ้า <laughs> พี่บ้า โหลดเกม ย้อนเวลา เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ ใช้ปืนดิ ปิ้ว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 โอ้อึดนะเนี่ย อ๋อ X กระโดดได้ด้วย เราต้องไปทางไหนเนี่ย ไปทางที่ไม่เจอพวกมันกันแล้วกัน ตรงไหนเปิด แล้วเรารู้ได้ไงทางไหนเปิดปิดวะ โอ้ย โอ้โหโดนแล้วเอา <gasps> อ๋อมันเปิดตรงนี้หรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอบีวัน <laughs> กลายเป็นเศษเนื้อเลยไอ้เชี่ยม เอ้า <laughs> รู้ละรู้ละ นี่ไง <laughs> เอ้ย แสดงว่าเราต้องเปิดอันนี้ก่อนเปิดแล้วเดี๋ยวรอให้มันไป โอเค อ้าวปิดแล้วเหรอ อ๋อ ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูดิ เปิดแล้วเปิดนี่อ่ะ เอ๊ะมีอีกเหรอ อ๋อเป็นลิฟต์ ใช่ปะ ไหน หรือว่าเป็นจุดพัดลม ก็ไม่ใช่นี่ พัดลมก็ยังนั่นอยู่ เอ๊ะ ให้ไปทางไหนวะเนี่ย เนี่ยเหมือนเป็นทางลงหรือเปล่า โอ้สมัยนั้นเล่นได้ไงวะเนี่ย <laughs> อ๋อนี่ป่ะทางไป ไม่รู้อะมั่วแล้ว เอาเฮ้ย ว้า โหลดใหม่ <laughs> อุตส่าห์ยิงว่ามันได้ แม่งเอาใหม่ อ๋อโอเคโดนละโดนละ โอ้ย โอ้เลือดแค่นี้เราจะเอาอะไรไปสู้กับมันวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยกระโดด มันหมุนกว่าจะหมุนกล้อง เสร็จนี่ก็โดนมันซัดแล้ว แม่งตายกันยกตีเลยตายยกตี เปิดมา เว้ย <laughs> ว้ายโอเค เลิกแล้วไม่เล่นแล้วรู้สึกยากอะนะฮะรู้สึกยาก ทำไมสมัยนั้นน่าจะใช้ Action Replay แหละนะฮะไม่งั้นคงไม่จบ อะ
I have a bad feeling about this.
โอเคครับทุกคนก็ไว้ลองเล่นคืออันนี้มันก็ช่วยได้แหละนะฮะย้อนเวลาหรือว่าเราจะเซฟก็ได้นะครับ แต่รู้สึกยากจริง โอเคแล้วเดี๋ยวไว้
Your feelings serve you well, Obi-Wan.
หาเกมเก่าๆมานั่งเล่น กันใหม่
Let them cloud your judgment.
นะครับเอาเล่นให้หายคิดถึงก็พอนะแล้วเดี๋ยวไว้
What is your plan, Qui-Gon?
เจอกันครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ สวัสดีครับบ๊าย
When the Trade Federation Viceroy arrives, we must convince
บาย